คุณเคยได้ยินเสียงหมาหอนพร้อมกันตอนกลางคืนไหม คนโบราณเชื่อว่าเสียงนั้นไม่ใช่เรื่องธรรมดา เล่ากันว่า หากหมาหอนโดยหันหน้าไปทางเดียวกัน เชื่อว่ามีผีหรือวิญญาณกำลังผ่าน เสียงหอนยาว โหยหวน เหมือนเสียงร้องไห้ของใครบางคน ทำให้คนฟังขนลุกไปทั้งตัว บางพื้นที่เชื่อว่า หากหมาหอนอยู่หน้าบ้านใคร แสดงว่าบ้านนั้นกำลังจะมีเหตุร้าย หรือมีใครบางคนในบ้านกำลังจะเจ็บป่วย หรือจากไป จึงเป็นที่มาของการเรียกเสียงหมาหอนว่าเป็นสัญญาณแห่งความตาย ไม่เพียงเท่านั้น ยังมีความเชื่อว่าหมามองเห็นสิ่งที่ตามนุษย์ไม่เห็น เมื่อมันเห่าหรือหอนใส่ความมืด อาจกำลังตอบโต้กับสิ่งลี้ลับที่อยู่รอบตัวเรา แม้ในปัจจุบันจะมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ ว่าเป็นการสื่อสารกันของสัตว์ แต่ความเชื่อโบราณยังคงทำให้เสียงหมาหอนในยามดึก ไม่เคยเป็นแค่เสียงธรรมดา เพราะสำหรับใครหลายคน นั่นอาจคือเสียงประกาศการมาของผีที่อยู่ใกล้ตัวคุณแล้วก็ได้